พี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคน
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
หลังจากที่ปิดปิดคลิปเว้า ปิดกล้องเว้าพื้นคนพี่น้องเอ้ย
เราพื้นคนมึงได้เลย
ขาดพริกอย่าลืมนะ มึงมึงไปตำอยู่ไสมึงก็ไปกูสิช่วยเขา
อ้าวมันไหลเท่านี้พี่น้อง นี่เขาเจได้ปะ
เอาสั่งมันแบบว่าเอาไป ได้สู้มากกับสิสอนยังพี่น้องเอ้ยสบายดีทุกคน ไอ้เจียวกับปีกินทำแม่ แนวหมัก สูตรของสุรินทร์พี่น้อง
ทำได้อยู่ อันใบกระดาษมึงนั่นสัมสารก็เบื่อบ่นะ
ตามมายุ่ง
อืม
มายุ่งนะฮะ
ไม่ใช่ปะ
เลือกที่อ่าน ขอบคุณพี่หลายๆเด้อเน้องที่เมตตายัดเครื่องครัวมาให้ครบเลย
พี่สมนึก
สมนึก ทั้งฝั่งไทย ไปอยู่แถวไหนก็เฮ้ย
เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ใต้อยู่เลย
ปากใต้พุ
อืม
ขอให้มันมาแห้งๆได้รวยนะพี่เด้อ
อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีมีแห้งกิจการงานหุ่งเฮือง ใครจะง่วงกับเห็นพี่น้องไหม
เป็นยังไงล่ะ
หน้าดำ
อ้าว
มันไปเสื่องไว้นะฮะ เอามันละขึ้นมาแม่มันนะมาสิ ลูกกับป้าอยู่ผม
แล้วอุ้มมามาบัด
แล้วบ้านนี่นะแม่มันบอกลูกบ่มานำมันเลยแม่ละแล่นลงไปอีก
อืม
แล้วก็ จูงมาบัดมันก็แล่นมันก้นแม่มัน มันห้ามลงไปได้หรอกตองอย่างนี้ ไปแบบถิ่มลูกของแม่มันยังน้อยเนาะได้ว่านนี่
อืม
ก็ก้อยแหละ โอ้โหฮอต นี่กินน้ำพริกปลาทูเออเฮ้ย
อืม
น้ำพริกปลาทูใช่ปะ
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
อืม
กินกับข้าวเหนียวแต่ว่า ฮะ
มันจะกินข้าวเจ้ากับหุ้งเหรอ ปกติมันก็กินกับข้าวเจ้าค่ะมันกับเขา
แม่นเลย ฮะ
อืม
อ้าว
น่าจะถูกมาก
ข้าวเจ้าบริหุงแล้ว หุงแต่เมื่อวานนี่ ข้าวเจ้ากันแล้วแล้วนะหุงอะไร แล้วอะไร เลยข้าวเจ้ากูหุงกินกูเมื่อมึงเบิ่งคือหากม้าเนี่ย
มันคือเหลวข้าวใหม่นะ
ข้าวไหม้แต่ว่าข้าวเราเปียกเลย
อืมข้าวไฟข้าวไม่พอ
นะ โบข้าวยายทอง
อืม
มันเกิดเป็นแดงๆก็ให้ม้าแล้ววะกินบ่ได้
มากมา
แต่สิกินนะมันเมดเลยเดี๋ยวห้องแม่บอกขอไปไปซี
อืม
แม่ขอไปหนีกูฮันเด้มันละแกมาหาอย่างละสองหนึ่ง
เองก็สิไปซีบ้านนี้งวดหนาไงก็ซีสองสองเลยทำน้อยมากกับเปลือง
ไปแต่เว้นบ่นี่มึง
เดี๋ยวนะยังจะขายหมกแดงงูอยู่
เอาตกลงสิไปอยู่ซั่นนี่ ฮะ
สองถุงหมดแล้ว
มาโซกเด้สิ มาโซกคือเด้ กินกับข้าวเหนียวนี่แหละวะ ข้าวเจ้าก็เป็นตะกิน มักอยู่นี่
บ่
ทอดหรือบ่
มันจะเด็ดหนักไง มันแตกอืม
ทอดหรือบ่ ผ่าอยู่บ่
โบแล้ว
น้ำพริกกะปิพี่น้องข้างแรกที่สิได้กินได้นี่นะ
ไม่ใช่หนักเลยนะ
เคยซิมเธอหนึ่งนั่งเห็ดอยู่เที่ยงหน้าตั้งแต่ไม่ทานอนย่างเลย
อืม
มึงเห็ดกินจิ้มกับมันเด้ จิ้มกับน้ำไม่โต๊ะ
อืม
กับอีหยังกรอบปลาทูล้นสบะ
อันนี้ก็ <coughs> กันแบบว่ามีเวลาว่างก็ต้มน้ำไม่ดองก็แซ่บอยู่แล้ว
อืมไม่ดองข้าวกันย่าง
ต้มถิ่มอยู่เด้
แม่นะเฮ้ย
ถ้ามึงบ่ได้กินข้าวง่ายนะ
เออสิต้มไว้ก่อน
น่ะตรงนึง ไข่บ่ว่าง
คือว่าอะไรเห็นแล้วก็อยากโลด
โอ้ยต้มกับข้าวเดียว
อัน
เห็ดบ่เป็นพี่น้องเรื่องเรื่อง
ทอดอะไรบ่เฮ้ยทำโอเคแบบนี้เนาะ
เออมันกรอบมาก
บ่ต้องกรอบมากหรอก
อืม
ปลาทูล้นแล้วผัด ยังเกาะ ตำใส่ยังเกาะ
กะทิ
กะทิ
อืม
โอ้เป็นกระเพาะลูกกินบ่ได้หรอกเนาะ
เออ
น้ำมันไปก่อนน้ำมันน้อย พอดีได้น้ำมันมากก็ใส่เลยนี่ปีเอ้ย น้ำมันเบิดพอดียังวะ
เอามังหน้าใหม่แล้วเศร้าเด้ออยู่ไส เรียนในบ่
มึงใส่จังหน่อย
เอาสองหน่วยสามหน่วย
เอาเมื่อไปเอาบักนาวมาฮะมา สองสามหน่วยฮะ
ปกติกูระบดขายที่มังหน้านะขาด บ่ได้ไปตลาดมันพันเลย
สองสามหน่วยเด้อ
อีบ้า ทอดปลาทูจะเละ
อาหาร มาเขา เอ็ดปะโทไปจากพี่
พริกสวน
อีกส่วนเพชรอยู่แล้ว
น้ำพริกปลาน้ำพริกกะทิน่ะแช่ตู้เย็นไว้ให้มันแซ่บ เอากินมาเบิดนะ
อันนี้บ่เฮ้ย มันบริเสียเลยเนาะ
อืม
เอากินได้หลายมื้อ ได้มากะเห็ดกินแรงเลยนะคุณพี่เอ้ย อันสาวจ้าสิกินยังแหละ
อืม
เห็นแต่แต่ไปซื้อไข่แล้วมาทอด
ไข่ไข่เนาะ
อืม
มันมากินไข่นี่บ่
แม่น ก็บ่แม่นมากเคยมันบ่มีหยังสิกิน มื้อแรงว่าสิพากันไปแย่งตะแตนแล้วสิได้ไปอยู่บ่บัดนี้ขายบักโม่บ่เบิด
แตงโมพอระเบิด
อืม
เลยประมาณหาสิบหน่วย
โอ้ หาสิหน่วยพุ่นติ
อืม
เอามาคอยมาแล้วไหม
เอามาน้ำตาล
นัว จ้าปลา ปลาแดกเอาบ่
บอกเร็ว อันนี้ให้เอาเอาบ่วงมาแบบนี้ เอาบ่วงหน้ามาพูดนะ พี่น้องก็ตักตะเด็กไม่ใช่เอาใส่ปลาเด็กนะเหมือนตำกะปิ
อะ กองก้นก้นมันพี่น้องขออภัยเด้อ ข้างหน้านะลูกเช้าพันเลย
สามสิบบาท อันนี้บ่แพง
เอออยู่ตลาดสามสิบบาทก็
อืม
มันกันอยากกินหมากสมให้อ้ายไปซื้ออยู่ห้างบักคงผักบ่มี แม่นะพาขึ้นไปซื้ออยู่บักซอง อืมบ่ได้ธรรมดาเฮ้ย
อยู่ตลาด
ไปแล้วก็ซื้อบักสมละสองโลเฮ้ยบักม่วงโลหนึ่ง
โอ้โหเนี่ยนะ
บักม่วงอัน
สุก
สุก หมากหุ่งสองหน่วยนะหาสิบพันเฮ้ยเออ แล้วก็ซื้อเกลือแร่ซื้อยากาเบโพแกะหอนในให้เด้
ล่างเนาะ
แกะหอนในให้เด้ มาหาซองหนึ่ง
ไปหาหมอส่งกับบ่เศร้าเนาะ
สองเถื่อไปหาเลยเด้ หมอส่งเลย กี้ว่าสิลงตลาดบ้านดงค่ะ แล้วมันบ่มีบักฮง ของเพิ่นบ่ได้กินข้าวอยากมักสมอยากมักฮงซะว่า
เออ ตาย
อืม มันกินข้าวบ่แซ่บ ใจของอายบ่มี
อีเนี่ยบ่มีได้กินน้ำเสียแล้วนะเฮ้ย
มีดอกนะ เสี่ยวเอ้ยอยากให้เสี่ยวกินกับมากินอยู่พี่ก็ได้ได้เสี่ยวมันจังอยู่ในตาผัว ผัวมันบ่เสือใจสิไปก็ได้ เรื่องของเรื่อง
บอกเลยอย่าฮู้บอก
ว่าอะไรโย สองหมาโอเคบ่
ผัวเจ้าอยู่ไสอยู่สุรินทร์ว่ะ
อืม
บ่ได้ป้ากันมาบ่ลูกสอง
อืม
หมู่กันนะแม่แซวกัน
สองค่ะ
ผัวเธออยู่ตอนได้สี่สิบเอ้ยมันน่ะเฒ่าแล้ว
อืม
อืมอืมอืม หายแล้ว บ่เหี่ยวกันเลย อืม
อ่า
คนคน
ของเว้นนี่ได้
อืม
ของสารได้
เออของกิน
เขาก็พูดเลย
อืม เรียบร้อย
อืม
จ่ายแล้วโอนมาเรียบร้อย
อืม
ที่
เท่าไหร่
เรียบร้อยปลาทูลูกชิ้น
พ่อเราจะไม่เคยอยากกระปุ่นแล้วเนาะ
ชิ้นก็เพื่อนเอา อืม
อยากกระปุ่นเด้สุดคัก
เผ็ดขนาดเลย
เผ็ดแห้งบ่เฮ้ย
ฉันฉันมีสูตรของฉัน
ฟ้ากะปิเกือบเบิดปุ๊กพี่น้องเอ้ย อืมสิขนาดนี้มันคือบ่ใส่เบิดซะเนาะ ไปกินกับเผลอตำตำบ่เบิด
มันต้องออกหวานๆนะมันจะสิบ่เค็มเลย นะคะ
อืม
บ่ได้ตำยากแล้วก็ปีนะพี่น้องแต่ว่าถ้าผู้เฮ็ด
ขึ้นอยู่กับผู้ปรุงพุ่น
อืมมันจะ ถ้านึกว่ามาเสียเฮาใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกนะบ่มึงวะ ปกติน่ะไข่เจียวใส่สะอม กินกับเขากัน
เอ้า นั่นนั่นบ่เฮ้ย
อืม
เอ้าสิตัวให้กูทอดไข่ได้นี่
เอาเรื่องจริงไงนี่
สิทอดไข่ได้สัน
ต่อจากสามฟอง
เนาะ
อืม
ผักค้ากับบ่ป่งมีอยู่ต้นมันมาหักป่ง ตัดต้นกันแล้วเฮ้ยบ่ป่ง ใส่พุ่นขี้งัวพุ่นอาทานทานใหม่ทานมุนน่ะเด้
อืม อืมอืม
ขี้แกบขี้เถ้าใส่นะ ดินนั่น กับบ่งาม มันว่าขี้ข้านกับบ่แม่น เครื่องปลูกนะจนอ้อมหักมันบ่งามมันเลยจ้ะ เฮ้ย ออกมึง มีปลาคาอยู่ไปเยี่ยมไปเบิ่งให้ในทอดสะไข่นี่ นะข่าวของน้ำนะ
เขากัน เขากันนี่ไหน
ยังไปเบิ่งดู
เบิดตัว
หน่อยเดียว
อืมที่เมืองมัน
เอามือแล้วนะ
มึงหวานได้ไหน
อืมลงมือตรงใส่บวง
เหี้ย มึงว่าจางบ่
จาง
อันไปนวดได้พอแล้ว
คือบ่อยากสมเลย
อืมกินผสมลายบ้า
อืมเบิดอ่ะพอดี
ไปนวดเด้อ
ทอดไข่กินกับน้ำพริกกะปิ อืม มันเค็มหรือมันจางเลยเนี่ยโอ้ยเหือเขาตา แซ่บ ตกลงมันเค็มหรือมันจางเลยเนี่ย
แค่นั้นก็อิ่มแล้ว
เหือเขาตาเหือเขาตา โอ้
ก็ตอนนั้นมีใครไม่มีพีคิ้วนะร้อยน่ะเด้
มาคึกมามามาแข้ง
เดี๋ยวพวง
มาเกลือพวง
ผักแล้ว
ผักและ
ตอนมันจางมึงใส่นี่อีก
อืม ผักเลย
เป็นไงเหรอ
อืม
ใส่น้ำปลาอีกบ่
ปลาพี่เจ๊ผักเลยนะมึง
มึงใส่ตู้เย็นไว้เด้อมันกินบ่เบิด
เอาไปทาเอาทอดปลาทูแล้วกันแบ่งเอาแก้ว เอ้ามึงโอ้ กระเด็นใส่หนากูนี่ดำก็ได้สีดำเลย ดำก็ได้สีดำ
โอ้ยขอขอไอ้นินนะกันลุงตำนะ
ไปหาถุงยาง
แซ่บ
ปลาทูมึงใส่ถุงยางเด้อเมื่อเด้อ
เออเออเออ กันลุงตำนะแซ่บไม่ได้ขอไอ้นินนะ
เอออันพอเทนตามนะ
อืม มึงงามถิ่มเลยแล้วมึงเสียตู้เย็นไว้กินหลายมื้อนะ
อืมกูจะเอาใส่ถ้วยเข้าตู้เย็นไว้ แซ่บๆพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งหน้าตาอืมเห็นแล้วก็จะแบ่งกันเมื่อกินนั่นนี่พี่น้อง
อืมมีของเฮาตอนนี้
มึงจะเอาน้อยแท้
โอ้ย เราจะกินเบิด
ปลาทูกะกำลังทอดอีกพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าด้วยจ้าขอบคุณพี่หลายๆเด้ออยู่ดีมีแห้งจ้า
ขอบคุณพี่สนุกละลายเด้อที่เลี้ยง ปลาทูแล้วก็เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็มาตำแล้วก็แบ่งกัน
สาธุพี่เอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวย